สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน พี่น้องปองปายทุกคน แม่หมอกติบ่ได้ลงคลิปให้เลขหลายมือเด้อบ่มีจิตสมาธิคำนวณจับไพ่ให้เด้อพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็ ตาได้เสีย ตาเสียวันที่วันที่เจ็ดเวลาสิบหกหกโมง หกโมงประมาณสามสิบนาที ตาได้จากไป ตาไปเป็นหมอธรรมพี่น้อง เพิ่นบวชธรรมมาห้าสิบเจ็ดปี บวชแต่อายุสามสิบ มันเป็นเรื่องบังเอิญอิหยังบ่ ฝ่าสายสิญจน์นี่เธอปุเพิ่นปลุกเสกให้ แม่หมอก็เก็บไว้ในกระเป๋า เก็บไว้ตลอดเพราะว่าเก็บไว้เพื่อ ตอนที่เพิ่นป่วยเนาะก็เลยเพิ่นปลุกเสกไว้ เวลาหลานบ่ให้บ่ให้มันบ่นอนก็เอาไปผูกแขนก็เซาให้ เสียบอกว่าสายสิญจน์นี่ ได้อยู่แค่แปดเซนพี่น้อง แปดเซนมื้อนี้มื้อวันที่แปดต้องไปเอาศพเพิ่นออก ได้อยู่แปดเซน เพิ่นเจ็บหนักวันที่หกเอาไปโรงพยาบาลมหาราช ด้วยภาวะที่เป็น เนื้องอกกดทับในไตพี่น้องคนชราภาพก็ ชราภาพก็ สู้โรคอะไรไม่ได้แล้วเนาะ น้ำเพิ่นก็ท่วมปอด เมื่อวานนี่เพิ่น ตอนเช้าก็ไปหาแกแกก็พูดได้อยู่ แกก็บอกว่าออกพรรษามือใด บอกว่าวันนี้หาค่ำบอกว่าวันนี้ห้าค่ำ วันนี้ห้าค่ำอีกตั้งสิบวันก็จะออกพรรษาเพราะเพิ่นเป็นบวชธรรมแม่นบ่พี่น้อง ก็เลยบอกพ่อเอ้ย ถ้า ถ้าว่า ทรมานหลายอยู่พอฮอดก็ให้ปล่อยวางซะ ให้ไปเป็นเขาว่าพุทธเจ้าอยู่เทิงสวงสวรรค์ก็ได้ดอกพ่อเลยบอกแก แกน้ำตาไหลพี่น้องแกน้ำตาไหล บอกว่าบ่ต้องมาทรมานดอก บ่ฮอดออกพรรษาก็บ่ต้องทน จากไปแล้วก็ขึ้นสวรรค์ไปเผาพุทธเจ้า บอกเพิ่นเนาะ เพิ่นน้ำตาไหลออกมา น้ำตาไหลออกมาก็ เช็ดน้ำตาให้เพิ่น ก่อนจะออกจากโรงพยาบาลมหาราชหาหาโมงครึ่งนี่แหละ บอกเพิ่นว่าพ่อเขาสิกลับก่อนเด้อ มื้ออื่นเขาสิมาใหม่ เขาสิเบิดเวลาเยี่ยมแล้ว ออกมาประมาณห้าโมงห้าโมงครึ่งห้าโมงกว่า เดินไปถึงลานจอดรถก็ประมาณหกโมง เพราะมันไกลกัน พอสตาร์ทรถแล้วขาแว่นตาหล่นหัก ว่าตาจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ ขับรถออกมาพอมาถึงบ้านประมาณหกโมงเศษ พยาบาลก็โทรมาว่าแกไปแล้ว แกอายุแปดแปดสิบหกปี โอ้แปดสิบหกปี แสงสินมีอยู่แปดเส้นพี่น้องสายสินมันเหลืออยู่แปดเส้น แล้วก็ได้เส้นผมเพิ่นขอเพิ่นไว้เพิ่นปลูกเสกให้เสียวไปใส่กรอบ วันที่แปดแปดเส้นวันที่แปดแปดเส้นเพิ่งจะมาดูในกระเป๋าว่ามันมีเหลืออยู่แปดเส้นพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นปลูกเสกให้ว่าไปจะปลูกแกนให้หลาน เพิ่นก็ไปสบายแล้วก็ติบ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีสมองบ่มี สมาธิจับไพ่ให้พี่น้องบางเพิ่นป่วยสมาเรียกก็บ่ค่อยเข้าปานใด ลางมื้อก็เข้าสมาธิมันบ่ค่อยดี เรื่องเลขมันต้องใช้สมาธิสูง